กระดาษโน้ตนัดเจอ กูยังจำคืนวันนั้นได้แม่น เพราะมันเริ่มจากเรื่องโง่ๆที่ไม่น่าพาไปเจออะไรแบบนี้เลย ตอนนั้นกูกับไอ้บีนั่งกินเหล้ากันอยู่หน้าหอ กูเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ได้ไม่ถึงเดือน ห้องเงียบแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร จนคืนหนึ่ง กูเจอกระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆ เสียบอยู่ใต้ประตู ตัวหนังสือเขียนด้วยปากกาน้ำเงิน เจอกันได้มั้ย ตีสอง ที่ลานจอดรถหลังตึก ไม่มีชื่อ ไม่มีเบอร์ กูคิดว่าใครแกล้ง ไอ้บีหัวเราะแล้วพูด หรือมีสาวแอบชอบมึงวะ คืนถัดมากูไม่ไป แต่กระดาษโน้ตมาอีกแผ่น ลายมือเดิม ข้อความเหมือนเดิม เพิ่มแค่ประโยคเดียว ถ้าไม่มาจะไปหาเอง ตอนนั้นเริ่มไม่ขำ กูเอาโน้ตไปถามยาม ยามหน้าเสีย บอกแค่ว่า อย่าไปยุ่งเลย ที่หลังตึกไม่ดี ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ คืนที่สาม กูกับไอ้บีตัดสินใจไปด้วยกัน เผื่อมีอะไรจะได้ไม่ไปคนเดียว ตีสองตรง ลานจอดรถหลังตึกมืดสนิท ไฟกระพริบเป็นจังหวะ กลิ่นอับชื้นลอยมา กูรู้สึกเหมือนมีคนมองจากมุมมืดตลอดเวลา เฮ้ย มึงได้ยินไหม ไอ้บีกระซิบ เสียงกระดาษขยับ แกรก แกรก กูเห็นกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งวางอยู่บนฝากระโปรงรถคันเก่า ข้อความเขียนว่า มาถึงแล้ว ทันใดนั้น เสียงรองเท้าลากพื้นดังมาจากด้านหลัง เสียงเบาๆ แต่ใกล้มาก กูหันไป แต่ไม่เห็นใคร ไอ้บีเริ่มสั่น กูไม่โอเคแล้วนะ ตอนนั้นเอง ไฟลานจอดรถดับพรึบ เหลือแค่ไฟฉุกเฉินสีแดง กระดาษโน้ตปลิวมาแปะที่อกกู หันมาสิ กูไม่อยากหัน แต่ร่างกายเหมือนถูกบังคับ เงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า ผมยาวปิดหน้า มือซีดๆ ถือกระดาษแผ่นสุดท้าย ขอบใจที่มาหา เช้าวันต่อมา ไอ้บีลาออกจากหอทันที ส่วนกูยังเจอกระดาษโน้ตทุกคืน แต่ข้อความเปลี่ยนเป็น คราวนี้ไปหาที่ห้องนะ